สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาห่อข้าวไปกินที่ทำงานอีกแล้วค่ะ จริงๆวิธีการทำข้าวห่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ยุ่งยากหรอกแต่ว่าวิธีที่คนที่เขานำเสนอนะเขาจะนำเสนอ กับข้าวสวยๆกับข้าวดูดีน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนะ แต่สำหรับพี่วัดเนี่ยขอแนะนำให้ใช้กับข้าวที่แม่ทำที่บ้านนั่นแหละค่ะ นะตักแบ่งไว้หรือว่ามาทำเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆเพราะปกติเราก็หุงข้าวอยู่แล้ว อย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นข้าวน้ำพริกปลาทูไข่ทอดนะคะ พร้อมกับผักและผลไม้ เวลาทำน้ำพริกกะปิเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเยอะนะคะ เราก็จะตักแบ่งเอาไว้ใส่กระปุกไว้ค่ะ ส่วนปลาทูทอดหรือไข่เจียวเนี่ยเราก็จะมาทำเติมทีหลังก็ได้นะคะ แล้วก็ผักจิ้มหรือผลไม้ต่างๆนั้นนะก็แล้วแต่ชอบนะ สำหรับไข่เจียวเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอคำเลยนะคะ เพื่อความสะดวกในการรับประทาน เพราะว่าเวลาที่เราทานข้าวกลางวันที่ทำงานเนี่ย เราจะไม่ต้องไปเตรียมอย่างอื่นแล้วนะคะ เราหยิบขึ้นมาทานได้เลยเนาะปลาทูเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อๆเลยเนาะ เพราะว่าจะได้สะดวกเวลาที่เราไปทานที่ทำงานเนาะ แกะเอาแต่เนื้อๆเอาก้างออกค่ะ เอาก้างออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะ ได้ทานให้สะดวกสะดวกเนาะ ทีนี้ก็มาจัดใส่กล่องเลยค่ะข้าวกล่องของเราวันนี้ก็จะมีข้าวสวยนะ มีน้ำพริกกะปิ ไข่เจียว แล้วก็ ปลาทูทอดนะคะ พร้อมด้วยผักและผลไม้ ก็คือแตงกวาญี่ปุ่นและฝรั่งนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้อาหารกลางวันอร่อยๆทานแล้วนะคะ ทำแบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากๆ แล้วก็ประหยัดเวลาในการไปเดินหาอาหารรับประทานในช่วงกลางวัน ซึ่งบ้านเราอากาศร้อนมากๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเดินตากแดดนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองนำไปทำตามดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ